ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางปิยกุล พัวอมรพงษ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินโคน จบการศึกษาสูงสุดในระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา โรงเรียนบ้านหินโคน ภายใต้การบริหารงานของนางปิยกุล พัวอมรพงษ์ ได้ใช้โมเดลการบริหารและแนวทางการพัฒนาสถานศึกษา PK Smart Model โดยใช้กระบวนการ PDCA ในการปฏิบัติงาน เพื่อมุ่งไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินงานตามแนวทางของระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยให้ครูและบุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในด้านการดำเนินงาน มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา โดยได้วิเคราะห์สภาพปัญหาและความจำเป็น จากนั้นจึงจัดทำโครงการและกิจกรรม จัดตั้งงบประมาณในการดำเนินงาน มีการเสนอแผนต่อคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขอความเห็นชอบ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษา มีการติดตามตรวจสอบผลการดำเนินงานว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือไม่ เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาให้มีคุณภาพ และสรุปผลในภาพรวม เพื่อสะท้อนปัญหาและหาแนวทางในการแก้ไขพัฒนาต่อไป เมื่อสิ้นปีการศึกษา ได้จัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา โดยวางแผนกำหนดผู้รับผิดชอบ มีการประสานงานขอข้อมูลจากฝ่ายต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ เมื่อจัดทำรายงานแล้ว ได้เสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขอความเห็นชอบ และจัดส่งรายงานต่อต้นสังกัดภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนด คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าศึกษาดูงานทั้งในและนอกสถานที่ตามความเหมาะสม เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน มีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการจัดตารางเรียนและตารางสอนของครูผู้สอนไว้อย่างชัดเจน ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดการเรียนรู้ ที่เน้นทักษะกระบวนการอ่านคิดวิเคราะห์ในชั้นเรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพ มีการนำผลการเรียนรู้มาปรับปรุงและพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ มีการคัดกรองผู้เรียนในด้านความสามารถการอ่านและการเขียน เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหา มาจัดกิจกรรมซ่อมเสริมทักษะการอ่านและการเขียน มีการจัดการนิเทศการจัดการเรียนรู้ภายในสถานศึกษาภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาระบบการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สนับสนุนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา โดยการส่งผลงานภาพยนตร์สั้นเข้าร่วมประกวด ในกิจกรรม ประกวดสื่อสาธารณะเชิงสร้างสรรค์ต้านทุจริต ประจำปี 2563 โรงเรียนสุจริต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 และได้รับรางวัลชนะเลิศในอันดับที่ 3 ระดับเขตพื้นที่ จัดระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยจัดเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โดยพัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้ในสถานศึกษา มีการจัดระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ให้สามารถใช้งานได้อย่างทั่วถึง เพื่อให้ครูผู้สอนนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อจบแต่ละภาคเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหินโคนทุกคน ได้จัดนิทรรศการแสดงผลงานนักเรียน และเอกสารที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการทำงาน และเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านการดำเนินงานให้กับครูผู้สอนท่านอื่นได้รับทราบ มีการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในระหว่างวันที่ 18 พฤษภา ถึงวันที่ 30 มิถุนา 2563 โดยคุณครูประจำวิชาได้จัดเตรียมเอกสารแต่ละรายวิชา เพื่อส่งมอบให้ครูประจำชั้น และแจกจ่ายให้กับนักเรียนในพื้นที่และติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ส่งผลกระทบต่อเวลาในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนชดเชย เพื่อให้เวลาเรียนครบตามหลักสูตรตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนด ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ มีการจัดทำระบบเอกสารการเงินบัญชีและพัสดุ มอบหมายผู้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน มีการกำกับติดตามตรวจสอบระบบบัญชีพัสดุและการเงินอย่างรัดกุม การบริหารทรัพยากรบุคคล ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนาตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการรายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบ มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้มีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่ สร้างความประทับใจแก่ผู้พบเห็น จัดทำแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว พืชเศรษฐกิจ การเลี้ยงสุกร และการเลี้ยงไก่พันไข่ มีการจัดทำโรงเรือนเลี้ยงไก่พันไข่เพื่ออาหารกลางวันให้กับนักเรียน และหากมีไข่ไก่เหลือยังสามารถจำหน่ายในชุมชนในราคาย่อมเยาได้ มีการปรับปรุงระบบประปาในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีน้ำที่เพียงพอต่อการใช้งาน สะดวกต่อการอุปโภคบริโภค มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีกล้องวงจรปิด เพื่อยกระดับความปลอดภัยของสถานศึกษา ด้านการบริหารนักเรียน มีการส่งเสริมพัฒนาควบคุม และแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียน ให้มีระเบียบวินัยก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในการอยู่ร่วมกัน ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำระเบียนสะสมข้อมูลส่วนตัวของนักเรียน มีการประเมินผลการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล และออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภายนอกเพื่อขอความอนุเคราะห์ อุปกรณ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โดยได้รับมอบเป็นเจลแอลกอฮอล์จำนวน 2 แกลลอน สเปรย์แอลกอฮอล์จำนวน 20 ขวด ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนพัฒนาตนเองในด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาต่างๆสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมคอนเฟอเรนซ์รับฟังนโยบายเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เข้าร่วมโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบลหินโคน ณ วัดยองแยง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมพิธีรำบวงสรวงฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารี ประจำปี 2563 เป็นคณะทำงานในการจัดงานเกษียณอายุราชการ ผู้บริหารในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 เป็นคณะทำงานในการจัดสถานที่ งานเกษียณอายุราชการของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ณ โรงแรมสตาร์เวลบาหลี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ด้านที่ 5 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เป็นตัวแทนเขตพื้นที่เข้าร่วมพิธีลงนามข้อตกลง ตามโครงการภาคีเครือข่ายนครราชสีมา ปฏิรูปการศึกษาและทรัพยากรมนุษย์
ด้วยสัจจะ
ด้วยการพัฒนาระบบ มีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน
ปฏิญาณ
โดยมีนางปิยฉัตร อินสว่าง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
ฉันภูมิใจที่ทำตามได
เป็นคณะก้รรมการสอบสัมภาษณ์
จริง
การสอบแข่งขันเพื่อสรรหาและเลือกพนักงานราชการ ตำแหน่งครูผู้สอนและตำแหน่งครูพี่เลี้ยง ณ สนามสอบโรงเรียนโชคชัยพรหมบุตรบริหาร เป็นผู้รับผิดชอบงานวิชาการระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช
ฉันรู้สึก
1 มีความซื่อสัตย์สุจริต
ได้เกิด
รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อื่นปฏิบัติตามกฎระเบียบนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วยความวิริยะอุตสาหะ
สวมเครื่องแบบสม ยาข้าราชกา ร และได้ทำ หน้าที
ตร่งต่อเวลา และอุทิศเวลาให้ทางราชการ
คัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
มีจิตสำนึกที่ดี
แห่งไท
มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ
ย สารประโย ชน์ของชาติและปวงประชา
รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ
เหมือนคำสัตย์
รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม
ญาที่ มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่